หลังก่อนอะอะไรที่สั่งหาวันนี้มาร่วมกิจกรรมเมเจอร์แต่สิบปีเมเจอร์แคร์เป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้รู้สึกดีมากครับจริงๆเป็นครั้งแรกที่ได้มาแบบร่วมงานมูลนิธิเลยครับก็รู้สึกดีมากๆแล้วก็
เออ เออ
รู้สึก ปลาบปลื้มที่แบบได้แบบมอบทุนให้น้องอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม จริงๆก็พอได้เห็นน้องๆเป็นไงบ้าง
เอ่อ พอได้ให้ทุนอะไร
เออ
โอ้ตอนแรกนั่งอยู่ก็ ตื่นเต้นนะเพราะเพิ่งเคยมางานมูลนิธิครั้งแรกด้วย แต่ว่าพอได้แบบเห็นน้องๆอะไรปุ๊บก็รู้สึกใจฟูสุดๆ
ปกติเรานี่เป็นคนที่ชอบสายทำบุญด้วย
ก็ปกติแม่จะเป็นคนชอบทำบุญ ครับ
พอได้มาเห็นกิจกรรมดีๆของเมเจอร์แคร์ที่มันเดินทางมาเกือบสิบปีแล้วเป็นยังไงความรู้สึกเรา
ก็ก็รู้สึกก็รู้สึกดีครับที่งานนี้ยังคงมีแบบต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
มันว่า อืม คือการให้ความสำคัญเรื่องของการศึกษากับเด็กๆที่ได้โอกาสอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็รู้สึกดีเพราะว่าเด็กเด็กแบบที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเขาก็
เออ
ค่อนข้างที่จะ อ่าค่อนข้างที่จะแบบ เข้าถึง อ่าสื่อโรงภาพยนตร์อะไรได้ยากอยู่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆน้องๆด้วย
อะไรแบบ
ก็ รู้สึกว่าเราได้แบบได้ให้โอกาสน้องๆที่แบบว่า เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็อยู่ห่างไกลแล้วก็แบบว่าเราได้แบบมอบทุนให้น้องๆได้มีแบบ สร้างห้องหนังให้น้องได้ดูอะไรเงี้ยก็แบบเปิดประสบการณ์ให้น้องๆด้วย
ฝากเพื่อนๆวัยรุ่นอย่างรุ่นเราหน่อยครับว่าในการที่ส่งต่อความสุขส่งต่อ อะไรให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คนละนิดคนละหน่อยก็สามารถ แบ่งความสุขให้น้องๆได้นะครับก็ฝาก
ใช่ครับ
Major Care ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นไงคะวันนี้แฟนคลับก็ยังมาเหนียวแน่น เลยนะความรู้สึก
ก็ดีใจครับตอนแรกไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ใช่
ใช่ รู้สึกว่าพวกเรา supportive มากเลยอะแบบทุกงานก็จะตามไปให้กำลังใจเราตลอดขอบคุณครับ
มารอแต่เย็นเลย
เออ พอได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วมันเขา
มีพลังมีพลังกำลังวังชา
ใจฟูครับใจฟูใช่ จริงๆก็แอบแบบแอบส่องก็เห็นบางคนมาตั้งแต่เช้าด้วยก็มีนะ
แต่ว่าเขาก็ยังแบบยังให้การต้อนรับเราอย่างดี
ใช่ครับใช่ครับ
เราจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้แบบแฟนคลับบ้าง
ก็โปรเจกต์ใหม่ๆจริงๆตอนนี้พวกเราก็มีฝึกซ้อม T-pop Face กันอยู่ใช่ใช่
ที่บาเฟสใช่ ใช่ก็เราจะ อ่าเราจะแสดงวันอาทิตย์
ใช่ครับ
อาทิตย์นี้
อาทิตย์สิบห้า
ใช่วันที่สิบห้าก็มาเจอกันได้นะครับคอนเสิร์ตมีสองวันครับเป็นวันที่สิบสี่กับสิบห้าแต่เราจะขึ้นโชว์วันที่สิบห้าก็ใครที่มาก็มาเจอกับเราได้นะครับ
เป็นไง เท่าไหร่นะเปอร์เซ็นต์นะคะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ความพร้อม
ใช่
<laughs> ก็
ก็ถือว่าตอนนี้เราก็กำลังตั้งใจซ้อมอย่างขมักเขม้นครับ
ตั้งใจซ้อมอยู่ วัดเปอร์เซ็นต์ยากสุด
ใช่
ยังมีอะไรต้องเพิ่มเติมอีก
ก็มีต้องเก็บแบบพวกรายละเอียดน้อยๆอะไรที่แบบต้องเก็บกันอยู่ใช่ครับ
อย่าง line up เพลงที่จะนำไปโชว์นี่มันมีกี่เพลงอ่ะสำหรับทีมของเจ็ดแปดเก้า
ๆอุ้ย
line up เพลง
เออ
ผมว่าอยากให้ทุกคนรอดูดีกว่าครับแต่ว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ที่ว่ามันเวที T-Pop Stage มันจะมีหลาย T-Pop หลายๆวงที่มาอยู่บนเวทีเดียวกันอะไรเงี้ยเรากดดันไหมฮะ
ก็รู้สึกกดดันนิดนิดนึงครับ แต่ว่าก็เราจะใช้ประสบการณ์ที่เราเคยขึ้นอะไรที่
อืม อืม
แบบเป็นประโยชน์แบบอย่างคอนเสิร์ตของเรามันก็ ก็เป็นพื้นที่ที่แบบ very ใหญ่มากๆแบบ คนก็เยอะมากๆก็เลยจะใช้ประสบการณ์จากคอนเสิร์ตนั้นมา
เออ
ประยุกต์ใช้กับคอนเสิร์ตนี้ให้เป็นประโยชน์
จะเตรียมอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆครับสำหรับบนเวทีนี้ T-Pop Stage
เก็บอะไรเซอร์ไพรส์ครับ ไม่ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ไงครับเราต้อง
มาครับมาครับ อ่าอ่า
อุ๊บไว้
เก็บไว้เก็บไว้อ่า
ใช่ ใช่
เพื่อนเพื่อนเจ็ดแปดเก้าทั้งหมดนะครับเป็นไงครับ ความพร้อมในการ
ความพร้อมก็
ถือว่าพร้อมอยู่ พร้อมอยู่ พร้อมอยู่เท่ากับ
พร้อมอยู่พร้อมอยู่
พร้อมอยู่เท่ากับพร้อมอยู่พร้อมพร้อมครับ
อ่า
ครับทำงาน
อ๋อใช่ครับ
อ่า
จริงๆก็เป็นการแบบเดินแบบครั้งแรกที่แบบจริงจังของพวกเราเลยก็รู้สึกดีใจมากๆมันคือแบบ การ collab กันระหว่าง Absolute สยามกับว่าเรนโบว์เซเว่นแล้วก็เจ็ดแปดเก้าครับ
ใช่
ก็เป็นคอลเลคชันที่แบบพิเศษของเราแล้วก็ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆใช่
คอลเลคชันที่แต่ละคอลเลคชันที่เราเป็นมีโอกาสได้ได้ present ออกมาเป็นไงครับ ความยากง่ายในการเดินแบบ
จริงๆคอลเลคชันนี้ตอนที่เขา ตอนที่เราได้มาลอง fitting กันอ่ะ
อ่า
เขาบอกว่าเขาอยากให้ลองแบบเดินแบบดุดันมีความแบบ
aggressive
aggressive แข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่า
ใช่เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
ด้วยการเดินแบบครั้งแรกของเรา
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่าอย่างซังอ่ะซังเคยไปแบบสักสองสองงานหรืออะไรมาบ้างแล้วแต่ว่าก็ยังก็ยังตื่นเต้นมากๆเพราะมันก็เป็นแบบ
ใช่
สนามใหม่ที่แบบต้องเดินหรือแบบอะไรแล้วยิ่งแบบต้องไป represent แบรนด์ด้วยก็แบบมีความกดดัน แต่ก็สนุกเป็นประสบการณ์ที่ดี
สไตล์การเดินของเราก็ไม่เหมือนธรรมดานะมันมีรูปแบบของเจ็ดแปดเก้าอยู่บนนั้นด้วย
<laughs> ใช่ครับอ่านอกจากเราจะได้เดินแล้วเรายังได้ perform
อ่าไงฮะกับการเต้นโชว์บนเวทีเดินแบบที่แบบว่าอาจจะเป็นแบบครั้งแรก
ก็ แปลกใหม่มากคาดไม่ถึงว่าว่าต้องเต้นด้วย
ใช่ครับ
ก็สนุกครับ
เป็นประสบการณ์ใหม่
ที่จริงการที่เราต้องเต้นไปด้วยเดินไปด้วยด้วยประเด็นเสื้อผ้าไปด้วยมันกดดัน
มันก็มีความกดดันที่แบบเราต้องแบบ represent เสื้อผ้าด้วยแล้วก็แบบ represent การเต้นของเราให้แบบเหมาะกับลุคนั้นด้วยอะไรเงี้ยใช่ แต่สนุกมากๆ enjoy สุดๆเลย ใช่
ค่ะ
ถ้ามีมีโอกาส
อ๋อถ้ามีอีกก็
ถ้ามีโอกาสอีกก็ไม่พลาดครับ
ไม่พลาดครับอยากไปอีกครับ
โอเคนะ
มือถือนะจ๊ะครับผมมือถือนะหนึ่งสองสามนะ ทีหนึ่งครับผม โอ้ยโอเคจ้า
เริ่มที่น้ำตาลค่ะ เที่ยวต่อ ต้องเสื้อดำต่อค่ะค่ะทุกคนต้องสีเหลืองตัวนี้ด้วยจ้าอะไรอย่างนี้นะต้องขอนะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีนะคะ หนึ่งสองสาม ไอ้สองคนค่ะ
หัวใจหัวใจ
นางงามไม่เอาแล้วพอแล้ว เหนื่อย อ่ะตรงนี้ค่ะ นี่ให้กลับมาตรงนี้นี่ที่อยากไปมันมันไม่สวยอ่ะ
มองมองกล้องนี้หน่อยครับ
ตรงนี้ใช่
ขอกล้องนี้ทำกันได้ยังได้ยัง ได้ที่สาม
ไม่อะไร มาเป็นสิบลายนะ ใช่